เฮ้อ หิวข้าวจังเลย อยู่คนเดียว คนตื่นทำต้องทำกินเอง นี่กินข้าวแค่เวลาเดียวนะเนี่ย หลายวันแล้วกินข้าวแค่เวลาเดียว กลัวว่าวันข้างหน้าจะไม่มีกิน ก็เลยกินแค่เวลาเดียวโอ้ย หิวจังเลย ไม่มีใครทำให้กิน ก็ต้องทำกินเอง รู้ไหมว่านี่อะไร ต้มยำ ไข่ทอด หอมแดง ใส่สาหร่ายทะเล อร่อยนะ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ได้ยินเสียงหนูไหมคะ ฮัลโหล
ครับ สวัสดีครับ ว่าอย่างไรเอ่ย
อาจารย์ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
อ๋อ ผมกำลังทำกับข้าว
กับข้าวอะไรคะ
ต้มยำ เฮ้อ หิวข้าวจังเลย อยู่คนเดียว คนตื่นทำต้องทำกินเอง นี่กินข้าวแค่เวลาเดียวนะเนี่ย หลายวันแล้วกินข้าวแค่เวลาเดียว กลัวว่าวันข้างหน้าจะไม่มีกิน ก็เลยกินแค่เวลาเดียว โอ้ย หิวจังเลย ไม่มีใครทำให้กิน ก็ต้องทำกินเอง รู้ไหมว่านี่อะไร ต้มยำ ไข่ทอด หอมแดง ใส่สาหร่ายทะเล อร่อยนะ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ได้ยินเสียงหนูไหมคะ ฮัลโหล
ครับ สวัสดีครับ ว่าอย่างไรเอ่ย
อาจารย์ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
อ๋อ ผมกำลังทำกับข้าว
กับข้าวอะไรคะ
ต้มยำ